สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 นาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หากมนุษย์จะก้าวขึ้นมาในโลกนี้ได้อย่างแท้จริงข้าเกรงว่าการฝืนใจไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำ เราอาจจะหาหนทางอื่นในการหาโอกาสได้ แต่การจะทำได้อย่างละเอียดต้องอาศัยการวางแผนระยะยาว สิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือจะพยายามสื่อสารกับโลกนี้ยังไง ถึงจะมีโอกาสได้เป็นเทพ การกลับไปยังระดับราชาเทพเจ้าเท่านั้น ที่จะทำให้ทุกอย่างเคลื่อนไหวได้ เขามาพร้อมกับความทรงจำ ด้วยความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับพระเจ้า ตราบใดที่เขาถูกค้นพบโดยเจ้าแห่งโลกใบนี้ เขาจะยืนยันตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนนอกอย่างแน่นอน เมื่อพบว่าเขามีภูมิหลังเป็นราชาเทพ และมีความเป็นไปได้ที่จะทำลายโลกนี้ เขาจะกลับไปสู่ระดับเทพได้อย่างไร มันสายเกินไปที่จะโดนบีบคอ นี่คือวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดของถังซาน พลังงานบนดาวแห่งนี้นั้นแข็งแกร่งมาก เนื่องจากตัวถังซานเองมีพรสวรรค์และจิตสำนึกพระเจ้า แม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกฝนเลยก็ตาม ระดับการฝึกฝนของเขาเองจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง และสักวันหนึ่งเขาจะต้องเผชิญกับคอขวดของระดับเทพ เขาต้องฝ่าฟันผ่านไปให้ได้ หากเขาไม่สามารถระงับมันได้ และเมื่อเขาฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ แน่นอนว่าถังซานจะไม่รอให้เกิดภัยพิบัติขึ้นมาอย่างนิ่งเฉย เขาจะต้องริเริ่มและสร้างโอกาสให้กับตัวเอง การสร้างโอกาสเช่นนี้ต้องไม่ใช่แค่การประนีประนอม แต่ต้องไม่ใช่การข่มขู่ด้วย เขาต้องปรับปรุงความคิดอยู่เสมอ เพื่อค้นหาโอกาสที่ดีที่สุด วางแผนให้ดีที่สุด หลังจากขบวนรถเข้าสู่ลานบรรพบุรุษแล้ว ความเร็วก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ขบวนรถของราชาปีศาจหลิงซีดูเหมือนจะมีฐานะที่ค่อนข้างสูง แม้ว่ามันจะเดินทางไปตามข้างถนนสายหลัก แต่ก็ยังได้รับอนุญาตให้เคลื่อนที่บนถนนสายหลักได้ ยิ่งพวกเขาเข้าไปในลานบรรพบุรุษลึกเข้าไปเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งสามารถสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองใหญ่แห่งนี้ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น เมื่อพวกเขาเข้าไปในถนนพวกเขาก็ถูกอาคารทั้งสองข้างปิดกั้นไว้ และพวกเขาก็ไม่สามารถมองเห็นพระราชวังอันยิ่งใหญ่ได้ หลังจากผ่านไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง รถก็หยุดลงในที่สุด หัวหน้าทีมรถจึงได้เริ่มที่จะมาที่รถม้าของถังซานและเรียกพวกเขาลง พวกเจ้ามาถึงที่นี่แล้ว พวกเจ้าต้องทำกิจกรรมของตัวเอง และพวกเจ้าจะต้องไปที่สนามการแข่งขันเพื่อลงทะเบียนในชื่อทีมซือไดเคอร์ ท่านผู้นำของเราได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้กับพวกเจ้าแล้ว หลังจากที่เจ้าลงทะเบียนการต่อสู้แบบทีมแล้ว เจ้าสามารถไปไหนก็ได้อย่างอิสระในเมืองแห่งนี้ ข้าได้ลงทะเบียนตัวตนให้กับพวกเจ้าแล้ว เมื่อพวกเจ้าเข้าไปในเมืองดังนั้น จะไม่มีปัญหาอะไร ในการพกป้ายเกียรติยศของพวกเจ้าควรจะนำติดตัวไปด้วย มีข้อควรระวังบางประการที่จะต้องเตือนพวกเจ้า การทะเลาะวิวาทเป็นสิ่งต้องห้ามในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เมื่อพวกเจ้าทำการทะเลาะวิวาทแล้วพวกเจ้าจะต้องเผชิญกับทีมบังคับกฎของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส และอาจจะถูกลงโทษได้ นอกจากนี้ ผู้ที่ต่ำกว่าระดับเทพไม่มีสิทธิ์ที่จะบินในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส คนที่อยู่ในระดับเทพและสูงกว่าเท่านั้น ที่สามารถที่จะบินได้ แต่ก็มีพื้นที่การบินที่แตกต่างกัน เผ่าพันธุ์ข้าราชบริพารไม่มีสิทธิ์ที่จะบิน เจ้าต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วย แน่นอนว่าการต่อสู้ในสนามการแข่งขันไม่ได้ถูกจำกัด นอกจากนี้ อย่าเข้าใกล้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์และอย่าเข้าใกล้พระราชวังของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิภูตผีวิญญาณ เมื่อพวกเจ้าก้าวเข้าไปในพื้นที่ที่จำกัด พวกเจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอน นอกจากนี้ไม่มีข้อจำกัดอะไร หลังจากที่เจ้าเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีม เราจะจัดการให้กับพวกเจ้าทุกอย่าง พวกเจ้าสามารถไปลงทะเบียนที่สนามการแข่งขันได้ ภายใน 7 วันอย่างช้าที่สุดเข้าใจไหม คนทั้ง5คนของถังซานพยักหน้าตอบรับ ส่วนผู้นำก็ไม่สนใจพวกเขาและหันตัวไม่มองพวกเขาอีกเลย ขบวนรถหยุดอยู่หน้าร้านขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าหลิงซี ตามความเข้าใจระหว่างทาง ร้านค้าหลิงซีกระจายอยู่ทั่วทั้งแผ่นดินใหญ่ ไม่เพียงแต่ในฝั่งของจักรวรรดิเทียนอยู่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงฝั่งของภูตผีด้วย หลิงซีเป็นหนึ่งในร้านค้าที่ดีที่สุดในทวีปแห่งนี้ และนี่คือร้านค้าเพียงแห่งเดียวที่เมืองเคอรีสามารถจัดการได้ และถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่มั่นคงในด้านเศรษฐกิจการดำเนินงานของเมืองเคอรีที่อาศัยราชาปีศาจกวางนั้นไม่ได้อ่อนแอเลย ในช่วงแรกๆ ราชาปีศาจกวางหลิงซีได้รับความโปรดปรานจากราชาปีศาจนกยุงเป็นอย่างมากดังนั้น พวกเขาจึงภักดีต่อเผ่าพันธุ์นกยุง แต่ในความเป็นจริงด้วยทรัพยากรทางการเงินของพวกเขา แม้ว่าเผ่าปีศาจนกยุงจะถูกแทนที่โดยจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ชิงเฟิงจริงๆ พวกเขาก็จะไม่สั่นคลอนด้วยเส้นเลือดนี้ ความสามารถในการต่อสู้กับราชาปีศาจกวางทอง ในเผ่าพันธุ์สายเลือดเดียวกันทำให้ปีศาจกวางหลิงซีมีความมั่นใจโดยธรรมชาติ อูปิงจีมองไปที่ถังซาน ถังซานจึงพูดว่าเราต้องออกไปจากที่นี่และสำรวจรอบๆและหาที่อยู่ของเรา พวกเขาทั้งหมดกำลังมาเยี่ยมชมราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเป็นครั้งแรก และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสังเกตสถานที่นี้ให้มากขึ้นก่อนแน่นอนว่าสิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำตอนนี้คือการนัดพบกับจางเฮาซวน แม้ว่าจางเฮาซวนจะไม่ได้บอกว่าเขาจะเข้าไปในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสได้อย่างไร แต่ผู้นำเขตซึ่งอยู่ในระดับเทพอยู่แล้วก็มีวิธีการ ท้ายที่สุดแล้วสำนักงานใหญ่ขององค์กรไถ่ถอนก็อยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสครั้งนี้เขาจะมารายงานงานของเขาด้วย เมื่อออกจากขบวนรถปีศาจกวางหลิงจีถังซานและคนอื่นๆอีก5คน ก็สวมเครื่องหมายเกียรติยศบนหน้าอกเพื่อแสดงถึงตัวตนของพวกเขา ต่างจากเมืองอื่นๆในลานบรรพบุรุษพวกเขาแทบไม่ได้เห็นการดำรงอยู่ของมนุษย์เลย เผ่าพันธุ์ของพวกเขามีฐานะร่ำรวยในเมืองเคอรีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เผ่าภูตวิญญาณบางเผ่าที่มีลักษณะเด่นของพืชนั้นเปิดหูเปิดตาพวกเขามากกว่า แม้ว่าเผ่าภูตผีจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ด้วยแต่ผิวหนังของพวกเขามักจะเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ของพวกเขา พวกเขามีเงาบนหัว ดอกไม้บนไหล่และเถาวัลย์โบกไหวอยู่บนหลัง พวกมันมีลักษณะพิเศษมากมาย มีอยู่ช่วงหนึ่งสมาชิกทั้ง5คนของทีมซูไดเคอร์รู้สึกเวียนหัว กฎหมายและระเบียบในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสนั้นดีมากอย่างเห็นได้ชัด และจะมีเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎในชุดดำเดินผ่านเป็นระยะระยะเมื่อผ่านไป ผู้คนที่ผ่านไปจะหลีกเลี่ยงให้พวกเขา บรรยากาศในลานบรรพบุรุษมีความสงบสุขจริงๆ ถังซานและคนอื่นสามารถมองเห็นทิศทางโดยทั่วไปได้เท่านั้น และหลังจากมองเห็นทิศทางแล้วพวกเขาก็เดินทัพไปยังส่วนลึกของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ตามข้อตกลงกับจางฮาวซวนพวกเขาต้องหาสถานที่ที่จะตั้งถิ่นฐานก่อน จากนั้นจางฮาวซวนจะไปหาพวกเขาเอง หลังจากเดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ทั้ง5คนก็หยุดอยู่หน้าอาคารสูงมีตัวหนังสือบอกว่าโรงแรมเทียนหยวน4ตัวอยู่บนแผ่นป้ายโรงแรมนี้ดูใหญ่โตมากประตูทางเข้าสูงกว่า5เมตรซึ่งชัดเจนว่ามีไว้สำหรับเหล่าปีศาจและภูตวิญญาณตัวสูงใหญ่เราจะพักที่นี่งั้นเหรออูปิงจีถามถังซานถังซานกล่าวว่าใช่เราจะพักที่นี่ อูปิงจีเดินอยู่แถวหน้าและทั้ง5คนก็เดินเข้ามาทีละคน ด้วยรูปร่างมนุษย์ทำให้ที่นี่ดูใหญ่โตมโหฬารมากเมื่อเปิดเข้าไปก็จะพบกับล็อบบี้ของโรงแรมที่มีความสูงถึง20เมตรการตกแต่งภายในล็อบบี้นั้นเรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกกดดันแก่ผู้มาเยือน ภาพนูนบนผนังมีรูปพยัคฆ์ขาวรูปร่างต่างๆเห็นได้ชัดว่าโรงแรมแห่งนี้มีความเกี่ยวข้อง กับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่หรืออาจจะเป็นของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่โดยตรงมีคน5คนมาที่เคาน์เตอร์ด้านหลังเคาน์เตอร์ มีสาวๆเผ่าจิ้งจอก 2-3 คนทุกคนสวยเซ็กซี่ทำให้ผู้คนรู้สึกสดใส อูปิงจีกล่าวว่า เราต้องการ5ห้อง ขอบคุณมาก ปีศาจจิ้งจอกสาวหลังเคาน์เตอร์มองดูพวกเขาและมองอย่างระมัดระวังในตอนแรกเธอดูตกใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติ และถามด้วยความไม่แน่ใจว่า พวกเจ้าเป็นมนุษย์งั้นเหรอ อูปิงจีตกตะลึงไปชั่วขณะแล้วพูดว่า มันก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ปีศาจสาวถอนหายใจและพูดว่า มันทำให้ข้าตกใจจริงๆ ข้านึกว่าพวกเจ้าเป็นปีศาจใหญ่ เจ้าสามารถกลายร่างเป็นขุนนางราชวงศ์ได้ตั้งแต่อายุยังน้อย มันน่าทึ่งมาก เจ้าต้องการห้องแบบไหน พวกเรามีห้องมาตรฐาน ห้อง VIP ห้องซูเปอร์ VIP และห้องระดับราชา รวมทั้งห้องระดับจักรพรรดิ อูปิงจีมองไปที่ถังซานอย่างไม่รู้ตัว ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส แห่งนี้แตกต่างจริงๆ แม้แต่โรงแรม ก็ยังมีกลอุบายมากมาย ถังซานถามว่า แล้วห้องต่างๆ คิดเงินเป็นอย่างไร ปีศาจสาวจิ้งจอกกล่าวว่า เหรียญธาตุ1เหรียญต่อห้องมาตรฐาน เหรียญธาตุ2เหรียญในห้อง VIP เหรียญธาตุ3เหรียญในห้อง VIP พิเศษ และเหรียญธาตุ10เหรียญในห้องราชา สำหรับห้องราชานั้นจะต้องมีความสามารถในระดับราชาปีศาจขึ้นไป ถึงจะผ่านคุณสมบัติได้ หากต้องการเข้าพักห้องจักรพรรดิจะต้องมีระดับของจักรพรรดิปีศาจขึ้นไปถึงจะเข้าพักได้ ราคาเท่ากับห้อง VIP พิเศษ อูปิงจีอดไม่ได้ที่จะพูดว่าโรงแรมทั่วไปน่าจะคำนวณจากสกุลเงินหลิงซี ทำไมห้องทั่วไปส่วนใหญ่ที่นี่จึงใช้สกุลเงินของทาสนี่มันแพงเกินไป เราควรจะรู้ว่าพวกเขาเกิดมาเป็นซอมบี้เพื่อเข้าร่วมในศึกแห่งการต่อสู้ และหลังจากเกมแรกพวกเขาก็ไม่มีเหรียญทาสมากมายนัก และการเข้าพักในโรงแรมที่นี่ต้องใช้สกุลเงินทาส1หน่วยต่อห้อง1คืน ซึ่งถือว่าแพงมาก การแสดงออกบนใบหน้าของปีศาจจิ้งจอกสาวเปลี่ยนไปเล็กน้อย และรอยยิ้มของเธอเริ่มภาคภูมิใจพูดขึ้นว่า สกุลเงินในการใช้ของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสที่นี่คือสกุลเงินทาสไม่มีการใช้หน่วยสกุลเงินอื่น อะไรนะจู่ๆอูปิงจีก็รู้สึกว่าตนเองถูกดูถูกและรีบพูดขึ้นว่า งั้นก็ให้ห้องมาตรฐานแก่พวกเรา5ห้อง ตกลงโปรดสักครู่ข้าจะตรวจสอบให้ ปีศาจจิ้งจอกสาวตรวจสอบอย่างรวดเร็วและกล่าวว่าขออภัย เหลือห้องมาตรฐานเพียง3ห้องเท่านั้น ดูนี่ได้อูปิงจีหันไปมองถังซานทันที เขาพูดขึ้นว่าเราเปลี่ยนที่พักกันดีไหม ถังซานกล่าวว่าไม่เราจะพักที่นี่ เปิดห้อง VIP อีก2ห้อง ให้ศิษย์พี่ใหญ่กับเฉิงจือเฉิงพักห้อง1ต่อ1คน ตกลงอูปิงจีอดทนต่อความเจ็บปวดและเปิดห้อง VIP 2ห้อง และห้องมาตรฐาน3ห้อง แต่ทว่า หลังจากห้องถูกเปิดออกอูปิงจีก็ยืนกรานว่าจะไม่พักในห้อง VIP และยืนการที่จะให้ถังซานอยู่ต่อในใจของเขาแม้ว่าถังซานยังเด็ก แต่เขาก็เป็นทั้งอาจารย์และเพื่อน พวกเขาทุกคนรู้ดีว่าถ้าไม่มีถังซาน พวกเขาก็คงไม่ถึงจุดนี้ ถังซานปฏิเสธไม่ได้ เขาจึงได้แค่ตอบตกลง เนื่องจากโรงแรมที่พวกเขาพักนี้เป็นของพยัคฆ์ขาว พวกเขาจึงเรียกชื่อว่าโรงแรมพยัคฆ์ขาว ไม่ต้องพูดถึงราคาจะแพง แต่โรงแรมแห่งนี้ก็หรูหราที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเห็นมา แม้แต่ห้องธรรมดาก็มีขนาด 60 ตารางเมตร เป็นห้องชุดเล็กๆ ที่มีห้องนั่งเล่นเล็กๆด้านนอก ห้องนอนด้านในและห้องน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งสะดวกสบายมากนอกจากนี้ ยังมีห้องที่จะฝึกฝนพิเศษ ในห้องฝึกฝนมีรัศมีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งจากสวรรค์และโลก ซึ่งไหลเข้ามาจากช่องว่างในผนังควรเป็นการมีอยู่ของสิ่งที่คล้ายกับวงเวทรวบรวมวิญญาณโดยรวมในโรงแรมแห่งนี้ มันแนะนำพลังงานต่างๆจากโลกภายนอกเข้ามาในภายใน และสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าคือการได้รับการกรองแล้ว หลังจากเห็นห้องฝึกฝนนี้แม้แต่อูปิงจีที่เจ็บปวดก็หยุดพูด ในแง่ของพลังจิตเพียงอย่างเดียว สถานที่แห่งนี้ไม่ด้อยไปกว่าหุบเขาสีทองอีกต่อไป แน่นอนว่าพลังชีวิตยังคงตามหลังและอยู่ไกล ห้อง VIP มีขนาดใหญ่ โดยมีพื้นที่ประมาณ 90 ตารางเมตร และบรรยากาศแห่งจิตวิญญาณในห้องฝึกฝนก็เข้มข้นมาก อีกทั้งยังบริสุทธิ์มากกว่าด้วย แสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะของสิ่งที่พวกเขาต้องจ่ายไปอย่างเต็มที่ และยังมีผลไม้สดไว้คอยบริการในห้องอีกด้วย หากพิจารณาจากความเข้มข้นของพลังจิตในห้องฝึกฝนเพียงอย่างเดียว อัตราส่วนราคาต่อประสิทธิภาพจะสูงกว่าห้องมาตรฐาน ถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่าแต่การฝึกฝนในสถานที่นี้ดังกล่าวจะมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างแน่นอน ห้อง VIP ทั้งสองห้องนั้น ทั้ง 5 คนสามารถฝึกฝนร่วมกันได้อูปินจีคิดเรื่องนี้ทันทีถ้าเป็นอย่างนั้นทุกคนก็ต้องการแค่2ห้องเท่านั้น และจะไม่เป็นอะไรที่จะผลัดกันฝึกฝนและพักผ่อน แต่ทว่าความคิดนี้ถูกปฏิเสธโดยถังซาน เหตุผลประการหนึ่งคือทุกคนต่างก็มีความเป็นส่วนตัวของตนเอง และเป็นเรื่องง่ายที่คนอื่นจะโน้มน้าวใจกันระหว่างการฝึกฝน การใช้ชีวิตแยกกันจะดีกว่ายิ่งไปกว่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาในการมาที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในครั้งนี้ก็คืออย่าเพิ่งฝึกฝนเพราะยังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ